รมดาได้นี่นะ
ฮะ
หนังธรรมดาแล้ววะว่าทางนั้นก็อยากไปคือกัน <laughs> ขี่ลิ้นแถวแคมนี่ซื่อเนาะหลัง
ลงลงไปทาง
ว้างามแฮงน้ำยังเกาะน้ำเซ่บ่
เซบังไทย
น้ำเซ่บางไพ่บ่โอ้โหเนาะหากะเห็นว้างามแฮงไปเอานะแม่สิขี่นำอ๋อทางพุ่นนะสิเป็นท่าเรือบ่จักเนาะพี่น้องพูงามเด้หากะเห็นเนาะครั้งแรกเลย ลงมาลงมาทางหลุมให้งาม ตอนแรกว่าสิได้ขี่เรือเนาะบ่ได้ขี่ซ้ำบัดนี้
หนาวที่ได้บ่กล้าลงเด้อบ่เอาเรือมาสิ
สิขี่วะจะสิขี่วะ
พี่นี่ดอกตะพัง
แน่ใช้เอวนะ
อ้าวสิไปใช้นี่นะ
แช่นะมันเปื้อนในบน
ขี่ขี่แล้วไปเอาเรือ
ฮะเรือเล็ก
นี่ขี่ไปแบบนั้นคือสิคักเนาะ
เอามา
เออพี่มาพี่ไปเอามาหน่อยเฮือน
บ่
ฮะ
ไปเอามาหน่อยเฮือน
ทางอันนี้งามงามๆน้ำก็ใสพร้อมลงก่อน
มันล่มบ่
ว้าสวยมาก
นี่ก็ปูเล็ก
งามแฮงเอาอันนี้อีหยังสักไม้บ่อันนี้ไม้หยังอันนี้
ค้อนขาม
เออย่างมาเบิกทางนี้เนาะอู้ทางลงก็สั้นๆ <laughs> ลงทางนี้ก็ได้ เป็นเซพี่น้องน้ำเซเนาะใส มีเหือกับขี่เหือแข็งคัก อันเขาเจ้าใส่โม่งอิหยังกับแถวนี้บ่
เราแพ้นี่แหละ
เออ
อันแต่เราพังนะ
อืม
แต่คาเฟ่ก็มี อันนี้สีเสื้อมองก็จะแหละทุกงานนี่
เออ มันเป็นมองเนาะ
ก็จะติดตรง
ไปถ้าไปทางนั้นมันสิฮอดใส่บ่
นี่ใส่
ชื่อเลย
สื่อไปนี่
อือ
เดี๋ยวใช้มันก็โค้งเซมโค้ง
เออ คิดว่าเป็นอันนั้น
กี่
<laughs> หอยหยังอะนะ
ตานี้ได้ใส่
ผู้ผู้วงก็นางถาอย่าขี่เรือบ่จักอันนี้เนาะ
ล่มเป็นน้ำ
ย่านให้บ่กล้าดอก
สบายดีเด้
สบายดี
อย่านใช่บ่
ย่าน
ค่อยซอยได้ ตัวก็ขึ้นหลังข่อย เด็กน้อยยังมาเบิ่งนั่นล่ะเนาะมาเดี๋ยวนี้แถวนี้บ่มีเรือเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยมีแต่ทางนั้น
มาได้เป็นขี่เรือจ้ะ
อืมแถวแถวเราบ่เคยเห็นทางรถว่าย่านเนาะเด็กเพิ่นขี่เรือว้าคักแท้โดนๆพี่น้องเนาะบ่ได้เห็นเห็นแต่ในอันคลิปในหยังเฮาน่ะมีแต่จ้องน้ำอยู่ เอามาก็บ่ได้ถ่ายเนาะ
ให้ค่ะเล็กน้อยนี่งงกี่เขาก็ถ่ายคลิปมาสิสบายดีจ้ะ
อืม สบายดีเด้อ
สบายดีมาทันเปิดเดี๋ยว
ว้างามห้องเพลงพร้อมพี่น้องมานี่
บ้านยังเกาะเอแหลม
เพิ่น
เอแหลมบ้านยังเกาะผัก
ยามองเพิ่นทางนั้นก็
ผักเพื่อเพื่อ งานบันดุง
ระวังตกได้ขึ้นอยู่ค่อยๆได้
ตอนนั้นสิ
โอ้ยนั่งอยู่หลุมยังบ่ขักยังนั่งอยู่เทิงเนาะ
นั่งอยู่เทิงนะมันจัง
เมืองเมืองงอพิษบ่มันแข็ง
เมืองไซบุรี
นั่งคอยน้ำเซ
ไปนำซี
แล้วก็ผู้บ่าวลงมานะ
มาแต่บึงแล้วก็ลงมาเซ่ไป มาลอยทะเลเด้อมื้อนี้
มาลอยทะเลติ
ทะเลลาว ลอยจัก
เพิ่นไปเอาอันเฮือพี่น้องน้องไอแหลมเพิ่นเนาะ
อีหลีเลย
สิมีเฮือ ขี่ลิ่น
ใส่เชือกเลยเชือกในเรือเลย
กูมาเอามาค้ามันเอาเพิ่นยามมองไม่ได้ถือปลาหยัง
ก็ถือลายทะเลปลาหลายอย่างช่วงนี้มาถือไปได้ช่วงฟ้าขึ้นลายนะโอ้ยจนได้หาโมงขึ้นไปเลย
เออ อืม
ช่วงปลาลายก็ลงมาใส่เทวนี่แหละ
เพิ่นยามจะว่าได้เนาะ
มันสั่นมองเพิ่นซึ่งสั่นล่างนี่มันมีน้ำเกลือ
ไปเอาเฮืออีกเนาะพี่น้องเพิ่น
เป็นน้ำ
เด็กน้อยแล้วก็มีน้องไอแหลมเพิ่นนำ
กว้าง
เพิ่นสิพาเอื้อยเพิ่นพาหลิ่นแถวนี้แหละพี่น้อง
กินได้ได้ตะกี้
ก็เลยลงมาน้ำเพิ่นเนาะกะจิเมื่อแหล้วพี่น้องตอนสวยเลย
ตะกี้จะเข้าไปตักน้ำบ่อขี่เรือไป
น้ำใสใสพี่น้องพวก
ไปพักเซเบื้องนั้นมันสิมีน้ำบ่อ
มาตีลงมาหลิ่นเนาะลงแถวแคมนี่แหละไอแรมลงมา
พาเรือมาก่อน
ลงมาลีนนะ
น้องกะตีเขาเห็นน้ำ
เปียกเลยดิ
เคยเห็นน้ำ
เปียกแล้ว
ตะกี้ไปโรงเรียน ไปโรงเรียนตอนยังน้อยถ้าอยู่โรงเรียนบ่ได้เรียนนะอยู่ทางสุดปุ๊บ
คักเนาะ ข้างเดียว
มันอยากกินน้ำแล่ลงไปเซเถอะนะแต่บ่มีน้ำกินเด้แต่ตะกี้มันกินได้นะตะกี้เดี๋ยวนี้บอก
อืม เดี๋ยวลงมาหลินหน่อยหนึ่งไปแล้วมาหลินไปหลินคนเดียว
หมดดูลองคงกี้อย่าลงเลิกลาย
บ่เขามันสิเปียก
อ้าวงมในหลุมนั่น
ผู้วงกับบาบาหลินน้ำสับ
ลองงมมึงดูในมันจะพังงมไป
มันเป็นอะไร
งมมามือลูบไปลูบไปลังเทื่อก็เห็นกี้ฮะ
เออ อยู่แบบนี้บ่
แม่น
มันเป็นต้นเลย
มีผักเซเบื้องนะว้าวบ่ฮู้จักกี้บ่เลย
บ้านเฮาบ่มีเพิ่นสิให้เฮาฮู้ได้แนวใด
งมไปมันก็มีแล้วมันก็เสียบอยู่ในขี้ดินฮะ
เออ อันเป็นเหลืองๆแม่นบ่
เป็นหน่วยน้อยๆยาวๆคันลงเลิกๆก็หน่วยใหญ่
บ่ได้มีอะไร
มันบ่มีแถวนี้มันมีบทอื่น แต่ตอนตะกี้น้ำเทินบ่ทันมาบ่ทันมีน้ำเกลื่อนลงมาฮอดกันเซตัวนี้นะอุ้ยเอามือกวาดซื่อๆก็ได้เอากระตาลงไปตักเอาอยู่หลุมก็ยังได้ตะกี้บ่ได้
บ่มี อ้าคน ใกล้สิเมื่อแหละพี่น้องลงมาหลินเบิ่งน้ำเซ่เฮือนบ้านเพิ่นเนาะบ้านเฮาบ่มี <laughs> บ้านเฮามีแต่น้ำหนอง
น้อง
น้ำหนองเดียวเขารู้
น้องเดียวก็โลเนาะอยู่ตลาด
ญาติกันอาบอยู่หั่นแหล้วเนาะ
เห็นอยู่บ่เลย
บ่ได้มีไดจักบ่บ่เป็นบ่จัก
เบิ่ง
ลงมาหลินพี่นะได้ให้ผู้วงเงินจับให้
โอ้ข้อยอยากให้เจ้าจับว่าสิแหละ
เดี๋ยวเว้ยที่ตั้งไว้น้ำกล้องเจ้านี่โอ้ย
ไอแลนด์นี่เนาะ
โอ้วงกี่คุยเนาะ
จับเอาเธอนั้นไปลอยทะเล
เนาะ เฮ็ดอีกดู
ไป ไปเห็น
เฮ็ดอีกดูฮะ
จับเอาเธอนั้นไปลอยทะเล
อ่ายังมาค้ำโทรศัพท์ก่อนพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดลินเฮ็ดลิน
อาจะตั้งไว้ซื่อๆหรือจะถ่ายคลิปนี่นะ
ถ่ายคลิป
มันคือมืดเท่าสะ
มันเป็นแนวนั้นได้เวลาไปตัดแล้วมันแจ้ง
เออ เออ
โทรศัพท์เก่าวันนั้นนี่แหล้ว
ของข่อยแห่งดึกดำบรรพ์ก็เจ้าดิ
โทรศัพท์ไปเอาเฮือกับผู้พี่น้องเดินเติบเนาะฟังพวก
อืม
ยังบ่ได้เห็นฝั่งเลยเลย
โอ้ยเผื่อไปเอาอยู่นะพ่อ
เปียกบ่ได้หาในยามมัน
หาบ่ตั้งกล้องป้าลมหนาว ตั้งกล้องก่อน
โอ้
เอาไม้ข้ามกล้องไว้ก่อนบริถือตั้งกล้องมา
นับว่าเซบังไพอาบกับกับอันนั้นเนาะ
คุณใดไปสุดซอดพุ่นนะซอดออกธาตุพนมพุ่นใดนี่นะ
ก็ไปลินธาตุพนม
ลอยไป
ไปลินนครพนมน้ำนองบอจักโมงกันแล้วเขาสุฮาสิเมื่อนี่
โอ้ย จักหน้อยบ่ายโมง
บ่ายโมงสองโมงก็ได้เนาะ
อืม
พอดีเมื่อมันจังโฮมได้พักแล้วพี่น้องพักกันจองแล้วก็อีหยังปลาคอใหญ่ก็มี
ได้ว่ากันจองกับป่าพี่น้อง
ปลาคอใหญ่เพิ่นดูดน้อง มันใหญ่อีหลีเลยเนาะตัวบักใหญ่
ให้เละสำขา
มาลองงมหน่อยไหมนี่
อู้หนาวเด้พี่น้องเอ้ยน้องราตรีชวนลงค่ะเฮืออยู่
ส่งก็ส่งหาส่งกันนั่นทราบ
มันอยู่ภาคนั่นพูนยี่นะอยู่ภาคนั้นพูนอุ้ยหนาวย่าเบิ่งอ้าวขอติดจับ
อย่าอย่าสะสิฮะเด้อ
บ่ได้ข่อยสิเอาขาลงไปงมเบิ่งอือหนาวเด้พี่น้อง
แบบแบบนี้เนาะแบบมาถ่ายเพลงอะนะคือสิค่ะเป็นแบบสาวผู้ไทยหั้นนะ
นี่บ่มีดอกเสียนี่นะ
เห็นได้ทางผุ่นได้ละงมนะ
ได้อยู่บ่
ไอ้ถึงละงมกินนี่นะ
ได้จักอันแล้ว
ไปเบิ่งในขู่เด้ลองไปเบิ่งเนาะ
ยังเบิ่งด้วยแล้วมันเป็นอะไรนะ
บ่บ่ มันบ่แม่น มันบ่แม่นหอยบ่เพิ่นเอิ้นว่าแนวใด
นี่ถ้าเขาหมุดเอามันจังได้นะมัน
ที่ เออ
ถ้าเขาหมุดเอา
น้ำใสก็เลยอยากลงมาลิ
ถ้าหมุดเอาเด้อ
อืมอืมเอาเหือมาแล้ว
หมุดนะแม่ไปหมุดบองมันกี้เนาะ
โอ้เล็กหน่อยก็พายเหือเป็นเนาะพี่น้องคักอีหลี
เดินได้มาตีแล้วก็เอาง่ายครับ
เด้เด็กน้อยก็เอานั่นนั่นบ่แล้วในพายเหือ <laughs> ก็บ่แม่น
พาทางนั้นก็ได้
อืม มาบัดนี้เปียกเบิดแล้วพี่น้อง
สิลงเฮือน
อาบน้ำดินเลย
ยังก็ได้
อ่ะบ่ได้อาบแบบนี้โดนเลย
ไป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 ขี่เรือไป
คักๆป่ะป้าหน่อยเฮาเถื่อสำอางเฮาออกบัดนี้ <laughs> ลงมาได้ไหมเฮ้ย
ใช่
บ่เออเอาเนี่ยพายเนี่ยใส่
บ่มี
เอาไปเนี่ยได้ซะ
เรือพายอยู่เฮือน
เอามือ
เรือบ่ได้ใช้
เอา เอามือพายทางนั้นนะบ่กล้าขึ้นเท่านั้นพี่น้องนั่งท่าเพิ่นบ่เพิ่นลอยน้ำบ่เป็นเนี่ย
นี่ไปขอบภาคเฮานี่แหละ
ตัวนั้นคือคือคืองามกว่านี้บ่
มาอย่าไปขึ้นได้นั่นน่ะ
เป็นหยัง
งามภายนอก
เออ
จมปิ้ง
มันจมมันจม
ผมมันขึ้นมาอีกแล้วโว้ยตาเห็นมือมาบ่
เบิ่งแป้งเฮือก่อนเนาะ
เนี่ย ปั๊บจอดไว้เราบ่ได้มาจะเถื่อมันจะจุก
ล้างก่อนบ่จั่งได้ขี่
หมอตั้งแต่ฟ้าขึ้นเซปีหนึ่งแล้ว มันเป็นดอก แต่ว่าทางเทิงมันบ่มีงานเนาะมันไม่ยาง มันต่อซื้อ
หูหดหูหดไหม้เนาะ
เป็นไงอ่ะ
ทางลุ่มเป็นไม้เปื่อย
ล่างขี้ต้มก่อนล่างขี้ต้มก่อนสิได้ไปงมกี้พี่น้อง
นี่มา แต่ว่ามันไม่ได้หัวแล้ว
แม่หมอนะพายเรือขึ้นเทิงเลย
ได้อยู่บ่กี้ แต่ผู้น้อยๆนั่นละงมน่ะ
บ่ว่างมเป็นบ่เนี่ยกะ
เป็นนะเฮงเฮงเซียนหมดน้ำหมดน้อย
อืมบ่ข้างนั้นกะน้ำเซ
ตัวน้อย
เดี๋ยวเงียบได้สิสักไปถึงหน้า
ตาที่โตหมดแล้วตาออกละ
คือต้มจนโอกจักโดนบ่โดนละ
น้ำซีพี่น้อง
ขวมลงเลยก็บ่ได้เนาะ มันหนักเนาะ
เบิ้งอย่าเหยียบเชือกนะ
เลือดอีกก่อน
ก็เป็นหยัง
เจ๊ลำนี้มันหล่มจมบ่
ฮะ
ลำมันเนี่ย
บ่มันมันจมย้อนว่าขี้ต้มเข่าแล้ว
เออก้าวเรือเล็กเขาล่มเนอะ
มันบ่ตามไม้อันนี้บ่
เฮ็ดท่านมันข้างโคก
เออตีนจนเปื้อนไปเลย
ข้างโคกแล้ว
เอาไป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 อย่าขึ้น
ลอยทางข้างซื่อๆบ่ได้เอาบ่ได้เอาเข้าในเนาะ
มันก็ขึ้นซะ
เราเขามีนั่ง
เอา
บ่
ค่ะ
ออกนอกรถ
เคย พี่น้องบ่เคยไปก็เลยบ่ได้ไป
บ่ลงที่นี่
เอาหัวมันเข้าพังเห็นทั้งนั้นนะ
ขี่ในข้างๆนี่ซื่อเนาะเรือมีสองอัน
แถวนี้บ่ดาว นี่ก็มงกี้วางได
ดาวเห็ดตัวแล้ว
บ่ดาวงมวางไดกี้นะ
วิวดีเนาะ
งมมึงดูวางนี่
เปียกไปเลยพี่น้องทางนี้
ต้องงมวางได
น้ำแห้งคือบึง
อาบน้ำหลิ่นเนาะเปียกกันดี
น้ำมากเลยเอ้ยงมโลดน้ำมาก
อยู่ในไซวันนี้เลยแถวนี้บ่
มันต้องได้หมดเลิกกันน้ำมาก
เออโหว้าวขากไอหลี
ต้องแห้งน้ำเล็กน้อยพี่น้องนี่
ลอยเก่งนะพี่น้องเด็กน้อยเนาะแถวแคมนี่แหละเพิ่นเคยอันนั้นเลย
อ่าได้นี่ ได้นี่ โอ้โห
เพิ่นเคยหลิ่นเนาะ
ลุงกี้ด้วยครับ
ขากแท้
ลุงกี้ทางไหนแถวใดนี่เลย
เลขกี่นี่
เออ อันนี้บ่อ้าจะผัดบ่เว้าจะต้นแบบนั้น บ้านเฮาเอิ้นหอยกับกี้
กับกี้แบบแบบนี้ก็มีแบบม้วนๆก็มีแบบนี้น้อยยาวๆก็มีอะไร
เออ หอยกับกี้พาดกินก็แซ่บได้
น้ำขึ้นหรือน้ำลงดาว น้ำลงนี่นะ
เพิ่นว่าว่ากี้กี้เฮาว่าเฮาบ่บ่ฮู้
เพราะว่าน้ำบกฝีมือนะซ้ำนี่
ดูจนพร้อมจะเห็นกี้อย่างนี้
น้ำมาก
เออ อันนี้เป็นอันนั้นเนาะ
ต้องได้ลงลึกๆเนาะ
เป็นเรืออันนั้น
มันหนาวสิงมหอยดอกมันหนาวพวก
อืมลงเลยดาวลงแล้วไหม
มันหนาวสิกระเทินจังสิลงบึง
นะ
เอ้ยกี่เฮ็ดหน่อยน้อย
แล้วก็บ่พาให้เบิ่งเนาะ
อ่าได้ได้
นั่งได้บ่
ฮะ
นั่งที่ซื่อนี่เลย
นั่งแล้วแล้ว
มันเป็นยัง
เออหมัดแล้วเนาะ
ถ้าได้กี่ในเฮือนเขาจะเอาไปงม
<laughs> บ่ได้ไปไสดอกนั่งอยู่นี่ซื่อๆ นั่งเบิ่งหน้ากัน
ออก
ไปบ่
ว่าสิ
นอกมั้ง
เป็น
งมกี้อยู่ละเพิ่นว่าน้ำมันมากที่เพิ่นหนาวเพิ่นมีกัน
ย้านเนาะพี่น้องบ่ได้ไป
น้ำมะ
มีแต่นั่งเล่นแถวนี้แหละ
กระเดดอยู่ก็หนักหนาวหนาว
อ้าโห
หมดหมดหมดแล้วหมดหมดแล้ว นี่นี่ตอนนี้หมดเลยฮะ
หมุดทางนั้นก็หมุดคักเลยเนาะ
นะทะเลไม่ได้ลงหรอกพี่น้องหนาวรอหายใจขึ้นลง
รอได้เพิ่นลง
รอหายใจแล้ว
สุดสุดท้ายกลับมาทางเก่าเด็กน้อยก็ลงคักคัก
คุณแรกจะว่างๆนี่พี่
ๆเออ
ลงมาลินที่ซื้อพี่น้องเลยมันอยากหนาวๆนี่
เปื้อนหมดเลย
ตักกระดาวลงดูเลยเนาะทำไมถึงพาลงดู
ว่าทางขึ้นก็คักอะไรเนาะสั้น
ไปเรื่อยๆนี่ก็ซอดคุณเลยพี่น้องซอดธาตุพนม ออกหัวออกด้านปักเซซอดธาตุพนม
ขึ้นแม่เฮือนน่ะโย่นี่ที่โค้งกับพุ่นโค้งกันไปน้ำเด้อ
ๆหนังธรรมดาได้นี่นะ
นะ
หนังธรรมดาแล้ววะ
มาไปเด้
ว่าทางนั้นก็อยากไปคือกัน <laughs> ขี่ลิ้นแถวแคมนี่ซื่อเนาะอ๋อคักอะไร
ที่ขอยไปแต่ภาคเซเบื้องนั้น
มันเป็นยังว่าเรือไม้มันบ่
อ๋อน้ำงามโอ้เด็กน้อยก็ขี่ลิ้นคือกันพี่น้อง
อ่า
เพิ่นเอาเกิบพายเอาเนาะ
ซอดพี่นะซอดธาตุพนมมันได้เกี่ยวออกพูด
ไปถ่ายพนมเลยไป
น่าจะกี้เอื้อยคอยไปเรือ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 ห่างไป
เออพี่น้องเพื่อมันอยู่ในน้ำเนาะเพื่อน
เอามาคนไหม
มันกระโดด
เบิ่งแน่เพิ่น
พายกับแบบนี้นะ
บ่มีแนวพาย
ไปไปครับเกิดไปครับ
เออเล่นเกิดกับนี่โอ้ย
อ้าวผู้ภายนอกอยู่ผม
นั่งคอยไปได้ทางนั้นเนาะ เพิ่นบ่กล้าลงมาเพิ่นว่า คิดว่าไปฮอดนี้
เป็นอันนั้นมันบ่เป็นหยังดอกเพราะว่าเขาเจ้าเคยแล้วนะ
เขาเคยแล้วเด็กน้อยเขาเคยหมดตลอดกินแต่แต่เกิด
ปาดตัว
ตั้งแต่น้อยจนใหญ่เนาะอยู่ในนี่เพิ่นเคยหลิ้นพี่น้องลงมาหานั่นหาปลาหาหยังตึกสะดุ้ง
มาลินเทละพังมา
อยู่ไกลแต่นั่นน่ะ
รักข่าวน้ำ
ยังเงี่ยงเต้ฮะยังเงี่ยงเลย
นี่ เชือกมันจะดึงเข่าทางนั้น
มันจะเอาข่าวมันจะเอาข่าวอย่างที่
เอาไว้มากลางก็ได้เด้อ
หนาว ยิ้ม
มีไม่พายดิพายลองไปทางตะพังถ่ายก็ได้พายไปโอ้ยถือมายังหน่วย
เกิดดูดน้ำ
อันกับโทรศัพท์นี่เนาะ
ตัวนั้นนะป้า
โอ้ยมันคืออันนั้นเท
อืมสายแฮง
โอ้ย
รถที่เกือบก็ลงเท้านะที่ได้เพชรได้นะเด้อ
ไปไปไปลงไปทานนั้นเลยกับพายขึ้นมาปะ
โอ้ไม่เคยรองเท้าเลย
ทาบะมือนะ
โอ้อยู่อยู่อยู่อย่าป้อ
ฮะ
ลงไปทาบะมือแล้วขึ้นมา
เพิ่นขึ้นนะ โอ้โอ้
เอา
หายพามีขึ้นให้ค่ะ
โทรศัพท์หน่วยรุ่มนะมาให้ยังโทรศัพท์หน่วยรุ่มนะ
ฮะ
ในถุงนะเอาขึ้นมาถึงเทิงพี่
เออเดี๋ยวมันตกใส่น้ำนะทางหลังนะ
ลงลงไปถ่ายมีกระตุก
คือว่าป้าไว้ในเครื่องนี่
เอาเอามา
ดูเลย
ให้เด็กน้อยให้ได้ป้าไว้ในเครื่อง
เอาห้ามเอาไว้ให้ในห้าม
อย่ามาคืนมาคืนกี่ลำ
อย่าพาอยู่ป้าเอาโทรศัพท์ไปก่อน
เอาโทรศัพท์หน่อย
เอาไปไว้นะเบอร์เล่พูดไปอ่ะง่ายเนี่ยอ่ะ
ไปไหว้ให้ดาว
นั่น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 กูนั่งอยู่ฮะ
เปียกใจ
เดี๋ยวไว้ไว้ในเสือนี่ก็ได้ละปกไว้ในเสือ
มันห่อนนะเอาไว้นะเบอร์เล่พูดแหละเอาไว้เนี่ยนะ
ไป
เอาไปไว้ที่ไทยยึดเปิดกล้องก่อน
ค่ะ
อืม
หยุดแล้วกล้องนะ
ลอยออกไปพุ่นดาวไปทำไมพุ่น
โอ้
เออได้เลย
เด็กน้อยก็พาย
ไป
เป็นภายหน้านั้นแบบนี้
เรือเข้าพังพายเรือไปไหว้เนาะ
เรือยันเรือเรือพื้น
เออมันบ่มีแนวพาย
เอาใส่เบ็ดใส่หมองตอนเช้าบรรยากาศดีดีนะ
หนาวหนาว
สบายดี
ใส่อยู่
หนาวเนาะ
สบายดีเออแหลม
ลูกชายมันเป็นลมยา
มานั่ง
อ๋อ
ตอนเช้าเพิ่นก็ยามเบ็ดยามมอง
เฮือลินอยู่บ้านเออแหลมเด้อพี่น้องเด้อ
คักอะดีพี่น้อง บรรยากาศงาม
เช้าเพิ่นยามเบ็ด
มาแถว
งามเนาะ
มองน้ำตกลง
ตะพังเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยมีแต่คนลอยน้ำเก่งอยู่ดอก
ไปเลาะทางเอา
มีแต่ มีแต่คนลอยน้ำเป็น
อันนี้ครัว อันนี้อันยังเซยังนี่นะ
เซบังไพ่
เทบังไฟทอดใส่ธาตุพนมพุ่นนะ
เซบังไฟ โอ้
ทอดใส่อันน้ำโขงธาตุพนม
อ้าผู้ทางเทิงกะงามแฮงอะลี
สอดใส่ธาตุพนมพี่น้องเขาบ่ล่องไปธาตุพนมบ่
วิวก็งามเนาะ
โอ้เพราะว่าเขาเออแหลมกับบ้านเขานะพี่น้องมันแบบ
เขาลื่นเลยเด้เขาลื่นแต่น้อย
เอ๊ะผู้น้อยๆทางหน้าเขานะ
แต่น้อยคิดว่าไง
อยู่น้ำเฮือเนาะบ่ได้ฮู้ได้ว่าบ้านเรามีเซนี่นะ
ฟังแล้วที่จอกเรือจะเลย
ใส่เบ็ดที่มองคอยลงมาใส่กับน้องคอยแถวนี่แหละ
ลาตีสบายดีลาตี
สบายดี
ลาตีนางหน้า
ใส่แถวนี่แหละพี่น้องใส่เบ็ดใส่มอง
เบิ่งสิเบิ่ง
ไม่เสือกเบ็ดเขานะ
พวกสิเบิ่งจี้ยังเลย
ผู้น้อยๆนะ
ลงมันลูกกี่นะ
มีจ้ะบ่
ห้อยกี้บ่มีบ่ห้อยกี้บ่มีไม้พายบ่สะเฮือนี่นะ
ไม่พาอยู่เพื่อน
นะ
มา
ไม่พาอยู่เพื่อนบ่ได้เอาลงมา
เอาเรื่องไปใส่
อันนี้ไปทางใดก็เลยมันทางหน้าพู้น
ข้างหน้าพุ่นเอาเกี่ยวอ้อมไปพูด
อันนี้ไปธาตุพนมบ่นี่นะ
นี่
อืม
มันก็ไปโค้งอยู่บ้านบุงนะว่างมาแล้วนี่นะ
คักเนาะ
เอาคือคืออันนั้นคืออันคืออันบ่ไปแล้วบัด
ป้าเฮือจักนั่นเนาะไปยามมองยามอิหยังเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ้าคักอะลีน้ำก็ใสใสพี่น้องเย็นเนาะทางอ้ายพาวีก็ไปแล้วมื้อก็นั่งเล่นแถวแคมๆซื่อๆพี่น้องมาเบิ่งซื่อๆเนาะบ่มีไม้พายบ่ได้เข้าไปฮอดในซ้ำเพราะว่าเราก็บ่เคยมาพี่น้องอะเนาะ
นี่นี่มันเฮ็ดอะไร
บรรยากาศดีพี่น้องจักหน่อยก็สิพากันกลับแล้วพี่น้องบัดนี้เนาะ <laughs> สามสี่คน ผู้วงบ่กล้ามาเพิ่นนั่งท่าอยู่เทิงเพิ่นน่ะ
บ้าจะไปลงเซน
ย่างย่างย่างไปพุ่นบ่
ลงลงกี่ อีกนะ
มีต้องหนาว
แม่นฟ้าหนาวพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะสิพากันขึ้นแล้วบัดนี้ก็เอาเพิ่นเอาเอาเรือมาเข้าพังเบื้องนี้แหละเย็นพี่น้องมาหาเปลี่ยนเครื่องแล้วก็สิเมื่อแล้วบัดนี้เนาะโดยมาพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเด้อพี่น้องเนาะถ้าพบพ้อคลิปหน้าพี่น้องโดยมื้อนี้ก็มาลิ้นบ้านยายแหลมเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็สิพากันกลับแล้วบัดนี้เนาะโดยเอาพี่น้องคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี